สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้จะตำส้มตำอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ตำมะละกอนะคะ คุณแรมโบ้เขาอยากทานค่ะ ส้มตำหัว Kålrot ก็จะทำเป็นแบบตำไทยให้กับคุณแรมโบ้นะคะ เหมือนกับคลิปที่แล้วค่ะ เขาก็ทานแบบนี้ อยากจะทานอีกแล้วค่ะ แกก็เลยซื้อมาเอง นี่ก็คือหัว Kålrot ในในชื่อของสวีเดนนะคะ ก็มีกุ้งแล้วก็มีหมูยอหนังด้วยค่ะ ส่วนผักกาดหอมก็จะตำใส่ปลาร้าค่ะ แต่ของคุณแลมโบ้ก็จะเป็นแบบตำไทยนะคะพริกนี่เป็นของผักกาดหอมนะคะ ชิลลี่ค่ะ vitlök กระเทียมค่ะ Tomater มะเขือเทศนะคะ น้ำตาลค่ะ Socker jordnötter ก็คือถั่วลิสงนะคะ ชูรสค่ะ Citron มะนาวค่ะ อันนี้แครอท morötter ค่ะ อันนี้ก็ fisk น้ำปลาจ้า Räkor Thaikål ค่ะ หมูยอแล้วก็กุ้งจ้า เครื่องเคียงๆก็เตรียมไว้แล้วนะคะ เป็นหมูอบค่ะ ไข่ต้ม ขนมจีนค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งไว้แล้ว อากาศวันนี้ สามสิบ องศาอยู่ไม่ได้ค่ะ ร้อน ตอนแรกว่าจะว่ายน้ำก่อนนะคะ ไปเก็บสะเดาฝรั่งมาแล้วก็ร้อน คิดว่าจะอาบน้ำก่อนค่ะ คุณแลมโบ้บอกว่าขอแลมโบ้บอกว่าขอทานก่อนได้ไหมค่ะ ก็แจ๋วจัดให้เลยค่ะ ตอนนี้แกคุยกับคุณย่าอยู่ค่ะ เดี๋ยวขอเวลาตำสักนิดนึงนะคะ อาจจะไม่มีรายละเอียดสักเท่าไหร่นะคะ ส้มตำใครๆก็ทำเป็นอยู่แล้วจ้าหัวหนึ่งได้เยอะมากเลยนะ สองโคกใหญ่ๆเลยนะคะ แน่น กลิ่นและรสชาติไม่ต่างกันกับมะละกอเลยค่ะ ออกรสหวานๆนิดนึงด้วยนะคะ เนื้อเขาเหลืองๆแบบนี้ค่ะ คุณเลมโบ้เขาเอามาตำเพราะว่าเขาดูในรายการทีวีนะคะ ชาวต่างชาติในสวีเดนเขาออกทีวีแล้วเขาก็ไปส้มไป เมืองไทยมาค่ะ เขาก็ไปทานส้มตำนี่แหละ เสร็จแล้วเขาก็มาดัดแปลงแล้วก็มาออกทีวีค่ะ คุณแรมโบ้ก็เลยได้ตัวอย่าง ในภาษาสวีเดนเขาเรียก Kålrot นะคะ ภาษาอื่นไม่รู้ค่ะ แต่ละชาติแต่ละภาษาเรียกไม่เหมือนกันนะคะ เหลือง คล้ายๆกับ มะละกอเหิม <laughs> รู้จักไหมคะมะละกอเหิม มะละกอใกล้ๆสุก ของคุณแรมโบ้ใส่ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลานะคะ เหยาะปลาร้าไม่บ่นนะเหยาะน้ำปลานี่รู้เลยแรมโบ้นี่ เสร็จแล้วค่ะนี่ <laughs> ส้มตำเด็กๆ คุณยมคุณแรมโบ้ทานไอหมูยอใส่หนังด้วยนะ บางคนนี่เขาไม่ชอบนะ คนต่างชาติ คุณแรมโบ้นี่ทานง่ายค่ะ นี่ค่ะ เรียกแกมาทาน เอาไปทานก่อนดีกว่า Darling färdig mat din din mat färdigt ส้มตำ varsågod อู้ร้อน <laughs> หก สามสิบองศา ไม่ธรรมดา ทีนี้ของแจ๋วแล้วค่ะ สามพริกเลยค่ะวันนี้ พริกแห้ง พริกแดง แล้วก็พริกเขียว เป็นคนทานเผ็ดค่ะ กระเทียม โอ้ย <laughs> กระเทียมมีปีก Darling varsågod ในส่วนของคุณแลมโบ้ค่ะ ก็ให้เขาทานไปก่อนเนาะ ผักตอนนี้อยู่ในตู้เย็นค่ะ <laughs> ยังไม่ได้จัด เดี๋ยวแกหยิบของแกเอง เพราะเราจัดเมนูผักกันเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวผักกาดหอมไม่รู้จะมีเวลาเดินลงไปเก็บใหม่หรือเปล่า ยังไงก็เดี๋ยวขอทานผักในตู้เย็นของเราก่อนนะคะ เพราะว่า มันมีเยอะอยู่แล้วจ้า Varsågod älskling.
Tack min älskling.
Wow.
Ha.
Aha.
Mm. Nice.
Va?
Morsan tyckte din klänning var fin.
Åh, tack så mycket.
Mm.
Tusen tack. คุณแรมโบ้บอกว่าคุณย่าดูใน
Jag bara.
เฟซบุ๊ก ว่า ชุดที่ผักกาดหอมเย็บสวยมาก
Oh, vad?
<laughs> มูซันได้ยินละ
Massor. Ja, och nu ha,
ด้านนา ดิน and varsågod
laga massa. Denna.
อ๋อขันเอตทินซัมมา อืม
Bara ägg.
เอกออกโซคัน ด้านน่ะ
Jaså?
ยอ กินส้มตำกับไข่ต้มแอเดนออกโซแอนสก
Så.
รีน
Nej, men det räcker. Det räcker.
โย Grönsaker är kylskåp.
Ja, men älskling.
<laughs> ในชุดทำงาน
Jag tar en sån till klart.
อ๋อ varsågod Det är den i tillsammans ihop.
Ja.
อืม
Så ska jag
ไปละ
Mycket gillar.
คุณเลมโบเอาขนมจีนไปถาดนึงค่ะ ไม่ทานข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยังอยู่ ขนมจีนผักกาดหอม ใช้แผงเอ่ออะไรนะ เข่ง เข่งปลาทูนะคะ เราซื้อปลาทูเข่งมาแล้วเราก็ล้างให้สะอาดนะคะ เอาผึ่งแดดให้แห้ง ก็นำมาใช้เป็น ถาดขนมจีนได้ค่ะ ก้นเขาจะไม่แฉะนะคะ แบบพอเพียงค่ะ ชอบ นำมา modify ไม่ทิ้งของนะคะ หอมยังตำไม่เสร็จเลยค่ะ คุณแลมโบ้โซยอยู่ที่ขอบสระ เดี๋ยวแอบส่องกันค่ะ ส่องคุณแลมโบ้กัน จะโดนไล่ออกจากบ้านไหมน้อนี่ แอบซูมแอบซูม
Bra killar.
ดูซะ ไอ้เจ้าคิดแหละถ้ามันเรียกชื่อได้มันคงเรียกอะค่ะ เราเปิดหน้าต่างตรงไหนมันจะยืนเรียกอยู่ตรงนั้นถ้ามันจะเข้ามานะ ฮะ โอเค โอเคแมวมาเฟีย ฉลาดมากเลยอะ ถ้าไม่เปิดเขายืนเกาะหน้าต่างเลยนะตรงที่ไอ้ดูทีวีอยู่หน้าต่างมันใกล้บนโต๊ะไงคะ ฉลาดคิดแล คิดแล ไฮ น้าของทาซานนะคะ สีเขาจะเข้มแดงทาซานเขาจะออกเหลืองๆแต่แม่แม่ทาซานเขาจะออกสี หม่นๆค่ะ สวยงามมากนะหล่อมากนะเจ้าคิดเหลเนี่ย แปลว่า หนุ่มค่ะ <laughs> แอปสอง แอปสองแอปสอง ของหญิงเสร็จแล้ว หมูยอใส่ทีหลัง เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า Säger du älskling?
Det var jättegott, Nina.
อ๋อ tack så mycket แกบอกว่า jättegott jättegott ก็คืออร่อยมาก Jätte คือ
Eh, jättelätt att äta.
มาก Gott คืออร่อยจ้ะ
Passar bra när det är varmt.
Passar bra med
Va?
med what?
När det är varmt.
<laughs> รู้ซะอีก <laughs> พัส passar bra med varmt väder ก็คือแกบอกว่ามันเหมาะ กับอากาศร้อนมาก <laughs> โอ้ยลูกเขย เอฟ ซี ตัวจริงต้นนี่ไหม นี่ละของหญิงก็ เผ็ดนำอย่าได้หลงมาทาน ผิดครกเด้อ คุณแรมโบ้ ช็อกแน่เพราะว่าแกทานเผ็ดไม่ได้เลยจ้ะ ส้มตำคว่ำครก <laughs> นี่ค่ะ ของผักกาดหอมเองจ้า อืม เอาหมูยอก่อนเนาะ เพราะว่า กุ้งมันมีหางค่ะ <laughs> หมูยอก่อน ทีนี้ผักกาดหอมก็จะหามุมเปิบแล้วค่ะเพราะว่าออกไปด้านนอกไม่ไหวแล้วร้อนมากเลยค่ะ ให้คุณแรมโบ้พักผ่อนตรงนั้นก่อน ทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยไปโดดน้ำกันค่ะ ก็ผักก็ยังอยู่ในตู้เย็น <laughs> นะคะ แต่ไม่มีรีวิวเก็บผักให้นะคะ ไม่ได้ออกไปนอกสวนแล้วค่ะเพราะว่ายังอยู่อีกเยอะค่ะจริงๆแล้วชุดนี้ผักกาดหอมจะทำอ่อมไก่ มาค่ะ ทานส้มตำกันละทีนี้ หิวแล้วค่ะ ก็ อาจจะไม่ จบครบถ้วนขบวนการนะคะเพราะว่า แสงก็ไม่ได้แล้วก็ แมลงวันเยอะนะคะในช่วงฤดูร้อนอย่างที่บอกอะค่ะ เห็นไหมคะ แมลงวันที่นี่ดื้อด้วยนะ โอ้ยทั้งเฮ้ย <laughs> ทั้งอยาก ซวยขนมจีนทั้งข้าวเหนียวค่ะโอ้ย อืม มันดื้อค่ะมึนมาก เลดิสรุ่นที่สอง ตอนนี้โตมาก เยอะด้วย กินจนเบื่อ ปลูกแล้วมันสวยงามค่ะ ใบอ่อนๆของเรดิสก็อร่อยค่ะ พอมันเริ่มแก่มาผักกาดหอมก็ลวก เอาไม่ถูกเลยทีนี้ เอาจานไหนดี โอ้ my god Help me help me. มันงามมากใบหอม แต่ละใบ โอ้ กุ้ง ผักสดๆกรอบๆไร้สารไร้ยาจ้ะ Är du väntar på mig? โอเค jag kommer älskling. <laughs> คุณเรมโบ้ถามว่าคุณทานเหรอที่รัก ใช่เขาบอกไม่ทานข้างนอกเหรอ แกรอผักกาดหอมออกไป <laughs> บอกว่าทานข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวว่ายน้ำกันค่ะ อืม
Simma.
Jätteskön.
Är det skönt, älskling?
Va?
Är det skönt?
Jätteskön älskling.
Mm.
Ah, vad kul.